ครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮามาพ้อกับพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มาเรียนรู้วิธีการปลูกวิธีการเฮ็ดข้างของเพิ่นนำนะครับพืชเศรษฐกิจชนิดนี้นะครับพี่น้องบ่ต้องปลูกดูปลูกเทื่อเดียวเก็บกินกันยาวๆพี่น้องเห็นแปลงข้างๆบ่กำลังไถเฮ็ดมันอยู่นะครับก็เฮ็ดมันก็ต้องเฮ็ดทุกๆปีนะครับแต่ว่าแปลงนี้เพิ่นปลูกเทื่อเดียวสามารถเก็บกินเลี้ยงเจ้าของไปได้ตลอดสร้างรายได้บ่ธรรมดาช่วงนี้ผลผลิตบ่พอนะครับได้ยินว่าเพิ่นมีเจ็ดไร่พุ่นเด้ครับพี่น้องครับทำรายได้ให้กับครอบครัวแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้บ่ธรรมดาก่อนอื่นเฮามาสวัสดีเจ้าของสวนคนเก่งเฮาซะก่อนนะครับเนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวศักดิ์ศรีสวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวให้ เอฟ ซี เฮาหน่อยครับผม
ครับน้าเพนดวงฉ่ำครับอยู่บ้านลันแต้เจ้าของเพจผักสาบเมืองสุรินทร์ครับ
ครับ โอ้ยติดตามมานานครับ
ครับ ขอบคุณมากๆครับ
<laughs> โอ้เป็ดผักสาบเมืองสุรินทร์อยู่บ้านลันแต้นะครับ
ครับ
ตั้งพิกัดมาง่ายๆเลย
ก็ปักหมุดวัดลันแต้เทพลักษ์ค่ะ
ห่างจากที่นี่ประมาณกี่เมตรครับ
ประมาณสามร้อยเมตรติดถนนใหญ่เลย
สามร้อยเมตร ติดถนนใหญ่นะครับ
ครับ
ถ้าใครจะไปหาเห็ดก็จะผ่านตรงนี้แหละครับ
ใช่
<laughs> เป็นต้นตำรับของสวนผักสาบ
ใช่ครับ
ที่มีชื่อเสียงสวนหนึ่งเลยนะครับที่เป็นแรกๆของจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับผลผลิตช่วงนี้ขายดีไหม
ผลผลิตช่วงนี้ผลขายดีมากครับเพราะว่าคนหาเห็ด
ผลขายดีมาก เจ็ดไร่ที่เรามีนี่
<laughs>
เก็บผลผลิตทุกทุกไร่เลยหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ ของน้าเพนตอนนี้จะหนักไปที่ทำสาวด้วย
โอ
ครับ ที่เหลื้อเก็บก็อยู่ประมาณสามไร่ครับ
ประมาณโอ้สามไร่ไม่พอขายช่วงนี้
ประมาณสามไร่จ้ะ ไม่พอขายเพราะว่าหน้าสวนก็จะมีคนหาเห็ดน้าเพนจะแบ่งขายถุงเล็กๆให้คนหาเห็ดอะครับ
ครับ อ๋อแต่ถ้าขายเป็นกิโลล่ะครับ
ขายเป็นกิโลหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วถ้าเป็นส่งออนไลน์ก็จะเพิ่มขึ้น
ครับ จะเพิ่มค่าส่งครับ มีค่าส่งเพิ่มครับ
อื มก็จะเป็นค่าส่งเพิ่มนะครับอันนี้เนี่ยมีตลาดนะครับมีตลาดตอนนี้คนบริโภคผมว่าทั่วประเทศแล้วนะ
ครับผม ใช่ใช่ใช่เริ่มแล้วใช่
เขากินเป็นแล้ว แล้วบางคนถามไม่เคยกินเอาไปกินกับอะไรครับน้าเพน
เอาไปกินถ้าเป็นดิบนะลูกนะ
ครับ
ไปซอยเล็กๆกินกับก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย
อุ้ย
อืมกินก๋วยเตี๋ยวมะระใช้แทนมะระอะครับอร่อย
โอ
เอาไปซอยเล็กๆกินกับขนมจีน
้ ขนมจีน
ครับ แล้วก็เอาไปทานดิบเป็นผักเคียงเหมือนบ่าวศักดิ์ศรีชอบกินลาบน้ำตกส้มตำใช่ไหม
ครับผมใช่ใช่ครับ
นั่นแหละครับกัดพั่วกรอบเลย
โอ้
แล้วก็
โห
ไปจิ้มแจ่วนั่นแหละครับ ไปจิ้มแจ่วกับส้มตำจิ้มแจ่วกับลาบโอ้อร่อยครับ
ครับ โอ้
นี่คือทานดิบอย่างเดียวนะครับ
นี่คือทานดิบอย่างเดียวแล้วสุกล่ะเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ สุกเอาไปแกงเผ็ดลูกแกงเผ็ดเนื้อ
หู
ได้เลยครับแกงกะทินี่แหละแกงเผ็ดเนื้อแกงเผ็ดหมูไปต้มจืดยัดไส้แบบมะระก็ได้นะครับเอาไปทำซุปแบบมะเขือที่เราทำซุปมะเขือน่ะนะครับบางคนเขาเอาไปดอง
ครับ โอ้โห ครับ
ดองทั้งดอกดองทั้งยอดดองทั้ง
ครับผม
ผลนะลูกนะใช้ใช้ดองได้
ใช้ดองได้
บางคนเอาไปยอดไปแกงเลียงเอาใบไปต้มกะทิแต่ละพื้นที่ทานไม่ค่อยเหมือนกัน
ภาคเหนือจะชอบเอาไปดองครับ
ใช่ใช่ใช่ทางเขมรสุรินทร์ก็
บอกว่าอร่อยมาก อืม
จะเอาไปกินกับน้ำพริกตัวมดแดงลูก
หืม
ด้วยรสชาติของผักสาบที่มันออกขม ออกฝาด ออกหวานรวมกันสามรสชาตินะ
ครับ
ไปกินกับน้ำพริกปลาทูใส่ตัวมดแดงออกเปรี้ยวๆ
โอ้
โอ้
ย
เขาเรียกว่าเป็นผักลืมผัวอีกผักหนึ่งก็ได้
โอ้โห <chuckles> โอ้โห ขอแค่ชื่อนี้ก็สุดยอดแล้วครับ <chuckles> โอ
<laughs> บอกศักดิ์ศรีไม่อยากให้แฟนกินเลยเนี่ย <laughs>
้ ไม่อยากให้แฟนกินเลย แต่ผมกับแฟนกินครั้งละหนึ่งกิโลครับ
ครับ โอ
ต่อครั้งนี่กินกับน้ำพริกเนี่ย
้ครับครับ
อุบลจะกินกับน้ำพริกหนึ่งกิโลหมดครับ
อืม อืมอืม
ไม่ธรรมดาเพราะมันอร่อยจนลืมจริงๆกิน
ใช่ใช่อร่อยอร่อย
แล้วมันอร่อย โอ้โห
ข้อเด่นของเขาคือเขาเป็นผักที่เกษตรกรปลูกแทบจะไม่ต้องใช้ยาเลยลูกนะคะถ้าปลูกพื้นที่น้อยๆนะหนึ่งงานสิบต้นเงี้ยไม่ต้องใช้ยาเลยนะครับเพราะว่าเป็นพืชที่ค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรศัตรูพืชน้อย
ครับ ครับผม อืม ครับ
แล้วนเพนแต่นเพนก็จะเจอปัญหาเพราะของนเพนเป็นแปลงใหญ่เนาะนะ
เจ็ดไร่
ใช่ใช่นเพนเป็นแปลงใหญ่ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องศัตรูพืช
ครับ
และที่สวนนเพนก็ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าด้วย
ปล่อยเข้าไปเลย
ปล่อยเลย <laughs> อยู่แบบอินทรีย์ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับใช่ใช่
อืม ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ครับผม สำหรับแปลงนี้ก็เป็นแปลงที่เราเพิ่งจะมาอัปเดตนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะเริ่มขึ้นค้างขึ้นอะไรไปบ้างแล้ว
ใช่
เยอะแล้วเริ่มงามแล้ว
ไปบ้างแล้วได้เก็บได้เก็บแล้วครับ ได้เก็บแล้วเก็บแล้วเพิ่ง
เก็บแล้ว แปลงนี้เพิ่งจะเก็บไปเมื่อเช้านี้อีก
ใช่ครับ เมื่อเช้าได้สี่กิโล
ได้สี่กิโลนะครับ
<laughs>
เลยไม่เห็นผลผลิต
ทั้งหมดมันสองร้อยแปดสิบห้าเสาหรืออะไรนี่แหละครับ นี่ตรงนี้นะครับ
อืมแต่เก็บทุกวันใช่ไหมครับน้าเพชร
เก็บทุกวันครับ
เก็บทุกวัน
จ้ะเก็บทุกวัน
โอ้โหไม่ธรรมดานะ นี่ขนาดยังไม่เยอะ นี่ขนาดเพิ่งจะ
<laughs>
เพิ่งจะเริ่มต้นเนาะ
เพิ่งจะเริ่มต้นครับเพิ่งจะเริ่มต้น
เพิ่งจะเริ่มต้น แล้วข้างบนนี่ ผมเห็นมีทั้งเหล็กมีทั้งเชือก คือยังไงครับผม
ครับ อันนี้นะครับน้าเพนประหยัดต้นทุนลูกเพราะน้าเพนใช้เนื้อที่ในการปลูกเยอะกว้างนะลูกเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าเราจะใช้ลวดทั้งหมดอ่ะ มันต้นทุนทั้งนั้นเลย
อืม
น้าเพนเริ่มต้นจากเสาไม้ไผ่เสาไม้นะครับ
โอ้ ที่ทำใหม่ๆนี่ไม่ได้ใช้เสาปูนเลย
อืม ทำใหม่ๆไม่ได้เสาปูนนะครับฉะนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสเสาเรื่องเสาเรื่องอะไร
ครับ
ถ้าปลูกสิบต้นห้าต้น ถ้าเราไม่มีทุนเราใช้เสาไม้ไผ่แก่ๆก็ได้ครับ ใช้ไปสักปีหนึ่งพอครบปีเราก็ต้องแต่งเสาเขาอยู่แล้ว
อืม ครับ
เปลี่ยนตัวเสาใหม่ก็ได้ ค่อยมีทุน ค่อยทำเสาใหม่ก็ได้ครับ
อืม
เดิมทีนะเป็นเริ่มต้นด้วยเอาไม้ไผ่วางด้านบนนะลูก
ครับผม
ไม้ไผ่วางด้านบน แล้วก็ใช้เชือกอัดฟางของที่เลี้ยงควายเลี้ยงวัวนี่แหละ
ครับ
มัดมัด <laughs> ก็ใช้ได้ครับใช่ใช่ครับ
อ๋อ ทำให้เขาเป็นตาข่ายเป็น เป็นแบบเนี้ย ใช้เชือกมัด ไอ้เชือกไอ้นี่นะนี่ครับ
ใช่
เป็นเชือกสองเส้น
ใช่เชือกอัดฟาง
เชือกอัดฟาง
อันนี้ซื้อแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนนะเพนไม่ซื้อเลยเพราะมันมีเชือกเชือกฟางอยู่แล้วครับ
ครับ
นั่นแหละครับ ประหยัดต้นทุนได้เยอะลูก ถ้าเราไปใช้ลวดทั้งหมดเป็นหมื่นครับ
อ๋อ
เป็นหมื่นครับเป็นหมื่นจริงๆนะครับ
เป็นหมื่นใช่ ใช่ครับ เยอะจริงๆนะครับ ถ้าเรา
เยอะจริงๆใช
ถ้าเราใช้ทั้งหมดนี่เยอะจริงๆ
่
นี่คือรูปแบบของการประหยัดต้นทุนนะครับ คือค้างแบบนี้ ส่วนเสาที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เป็นเสาขนาด
ที่ เสาอัดแรง
ครับผม
สูงสองเมตรห้านะคะเสา
สองเมตรห้า
สองเมตรห้าแล้วน้าเพนจะฝังไปประมาณห้าสิบ
ครับ
ก็ด้วยสรีระของน้าเพนก็จะได้เก็บพอดีพอดีเนาะเวลาเก็บลูกมันเยอะลูกถ้ามันสูงมากโอ้เราทำงานเร่งด่วนเนาะใช่ไหนจะไปแพ็คของไหนจะอะไรอีกมันจะช้า
อืม ครับ โอ
นั่นแหละครับแล้วก็เก็บถึงพอดีมันก็จะหย่อนลงมาอีกนิดนึง
้ ครับ
เวลาที่ใบมันเยอะๆเนาะ
อืม
มันก็หย่อนลงมาครับ
มันก็จะหย่อนนี่ก็ยังเหลื่อลูกให้เห็นอยู่เนี่ย
ใช อย่างบ่าวศักดิ์ศรีตัวสูงครับ <laughs> น้าเพนตัวเตี้ยมันก็จะหย่อนมาหาน้าเพน
ครับ
แล้วเวลาปลูกก็ห่างจากเสาประมาณสามสิบหรือห้าสิบเซนก็ได้ครับ
ครับผม
เวลาปลูกเสร็จเราพยายามหาไม้หรืออะไรมาเป็นตัวเชื่อมเพื่อให้เขาขึ้นต้นนะครับขึ้นไปที่เสาแล้วก็พอเถาแรกไปถึงพยายามจับให้อยู่ตรงง่ามเหล็กด้านบน
อืม ครับ อืม ครับ โอ้โฮ
มันจะมีเหล็กอยู่ด้านบนเห็นไหมครับตรงง่ามเหล็กโผล่ข้างบนนะครับเพื่อที่จะล็อกใช่เผื่อเผื่อจะล็อกล็อกนี้ไว้นั่นแหละครับ
โอ้ นี่แล้วก็ผูกไว้อีก อืม ครับผม อืม
ล็อกไว้แล้วน้ำหนักมันจะได้อยู่ตรงนี้ด้วยครับเพราะว่ามันหนักนะครับเวลาเยอะๆทั้งหมดเนี่ยมันหนักครับ
อ๋อ มันจะได้ไม่ได้ไปหนักที่เชือกอย่างเดียว
ใช่ใช่ครับใช่ไม่ได้เป็นหนักที่เชือกอย่างเดียวอย่างน้อยเสาก็ช่วยช่วยช่วยนี้
โอ้นี่คือเทคนิคนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้มาไม่รู้ ก็จะคิดว่าสามารถเอาไปในลวดได้ แต่ลวดน่ะมันจะรับน้ำหนักเยอะเกินไป
จะ เยอะเกินไปแล้วทีนี้เวลามันเยอะน้ำหนักของเถาอะครับมันก็ทำให้เชือกให้ลวดมันขาดมันอะไรได้เหมือนกันครับคราวนี้ก็ป้องกันไว้ช่วยบรรเทาเขาเนาะ
อืม ช่วยบรรเทาเขา
ช่วยบรรเทาอย่างน้อยก็ไปอยู่กับเสาคอนกรีตนี้มันไม่มีผลอะไรเลยบาสุกีเดือ
ครับผม อืมมัน
มันอยู่คู่กันได้อย่างดีเลยมือมันจับขึ้นไปสบายมากเลย
ครับ อืมเนาะ
ครับ
อันนี้ก็โตเร็ว ถือว่าโตเร็วถ้าเต็มค้างนี่น่าจะได้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า
โตเร็วโตเร็ว
ยี่สิบ กิโลนะครับ
โอ้ตรงนี้น่าจะมากกว่านั้นปกติครับเฉพาะแปลงเล็กตรงนั้นอ่ะก็สามสิบสี่สิบโลแล้วครับไอ้นี่มันต้องสองร้อยกว่าต้น
มากกว่านั้นอีก อืมจะมีหลายแปลงนะครับ สองร้อยกว่าต้น
ใช่ครับ สองร้อยแปดสิบกว่าต้น
อืม
ครับ
การทำของน้าเพนก็ทำง่ายๆ ก็คือขึ้นเหมือนขึ้นคูเหมือนกับเราจะปลูก่
ใช
ถั่วปลูกแตงปลูกอะไร
ใช่
นี่ครับ เป็นคูนะครับ คูเล็กๆครับ
ใช่ เป็นคูเล็กๆนะเพนป้องกันน้ำท่วมแหละครับ
อืม ถ้าน้ำมาก็ให้ไหลไปนู่น
ใช่ไหลลงเพราะของน้าเพนมัน slope ลงอยู่แล้วลูก
ครับผม
ใส่ปุ๋ยก็ใส่รอบๆโคนเห็นไหมล่ะครับขี้วัวก่อนหน้านี้หน้าแล้งนะเพนก็จะวางฟางข้างๆเนาะ
อ๋อ ครับ คลุมฟางข้างๆครับ
คลุมฟางข้างๆครับก็เอาขี้วัวมาเทเวลาน้าเพน
อืม
เวลาน้าเพนคลุมฟางน้าเพนไม่คลุมชิดทีเดียวนะลูกนะ
จะไม่คลุมชิด
ชิดลำต้นทีเดียวเพราะมันเป็นพืชตระกูลเถาจำไว้เลยถ้าเกิดหนูเอาฟางไปคลุมลำต้นแล้วฝนตกติดติดกันหลายๆวันมันมีความชื้นลูกตรงนี้มันจะเน่าเลยนะ
ลำต้น ครับ ครับ อื
จะเริ่มเน่าแล้วลูกค้าจะทักนะเพนว่าน้าเพนของหนูเป็นอะไร
ม อ๋อ
ที่ไหนได้ลูกค้าเอาฟางไปคลุมไว้หมดเลยลูก
ไม่ถูกเหมือนกัน
ไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเชื้อราครับ
ครับ อืมจะต้องห่างจากโคน
ครับ ให้ใช่ให้เขาหายใจอ่ะลูกให้เขาหายใจอ่ะ
อ๋อ สักคืบเล็กๆก็ได้
เออใช่สักคืบเล็กๆก็ได้เว้นช่วงไว้ครับ
ครับอืม เว้นช่วงไว้
นั่นแหละครับมันจะได้แบบเพราะพืชเถามันเน่าง่าย
โหดีนะน้าเพนบอกก่อนไม่งั้นอ่ะ
ครับ
คนซื้อไปอ่ะ เอาไปคุมหมด คิดว่าคุมแล้วมันดี ที่ไหนได้ตายเลยถ้าถูกฝนเยอะ
<laughs> ใช่หน้าแล้งคุมได้พอได้อยู่ครับ
ๆ หน้าแล้งพอได้แต่หน้าฝนนี่เป็นข้อห้าม
ใช่ ใช่ครับ
อืม
เป็นข้อห้ามเลยเพราะมันเน่ามันเน่าเร็วแป๊บเดียวอ่ะ
โอ้ย ครับ
ครับ
แล้วปัจจัยที่ทำให้มันออกเรื่อยๆล่ะครับเขาเห็นบางคนว่าปลูกแล้วมันไม่ออกจะทำไงให้มันออกเรื่อยๆอย่างอย่างสวนของน้าเพน
อืมใช่ครับ ถ้าเกิดมันได้สักอายุอ่าผักสาบนะครับ
ครับ
ตั้งแต่วันที่ปลูกพอเข้าเดือนที่สามเดือนที่สี่จะเริ่มมีลูกให้เราเห็นนะครับ เหมือนแบบเนี้ยครับเนี่ย เริ่มมีลูกให้เก็บให้เห็นบ้างแต่อย่างน้อย
ครับผม อืม
ยังไม่เยอะครับ
ครับ
มันจะเริ่มเยอะเดือนที่ห้าจะเริ่มเยอะได้ขายเยอะเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อืม
พอเราเก็บยาวๆ แล้วแต่คนดูแลแหละ พอเราเก็บยาวๆไปถึงเดือนที่แปดเก้าสิบถ้าคิดว่าตัวเองคิดว่าโอ้ยทำไมผลผลิตมันน้อยจัง สมมติซื้อนะเพนไปสิบต้นใช่ไหมลูก
ครับผม
หนูก็แต่งสาวไปสักห้าต้นก็ได้ ไอ้ที่ห้าต้นไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปแต่งใช่ไว้เหลือเก็บก่อน
ไว้เหลือเก็บห้าต้น อืม
แต่งแค่ห้าต้นก่อน
ครับ
พอห้าต้นเริ่มแตกมาใหม่นะครับ ติดลูกใหม่ ค่อยไปแต่งไอ้ที่เหลือ ครับและไอ้ที่เราแต่งครั้งแรกก็หัดไปชำ
อ๋อจะได้มี ครับ
หัดไปขยายพันธุ์เองลองทำจากน้อยๆไปก่อนครับถ้าเป็นทุกวันนี้ชำร้อยต้นจะติดอยู่สามสิบสี่สิบก็ลองทำกันดูครับทำน้อยๆไปก่อน
อืม
ที่เรามืออาชีพก่อนที่เราค่อยตัดมาหัดปักชำเยอะๆเลยได้ขายแล้วทีนี้ครับ
ครับ อ๋อก็จะเป็นรายได้
รายได้เสริมอีกทางหนึ่งครับ
คือแทบจะไม่ทิ้งเลยสำหรับผักสาบ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่แทบจะไม่ทิ้งเลยใบเวลาตัดเยอะๆนะเป็นก็เอาไปโยนบ่อปลาสระน้ำนู่น
โอ้โฮแทบจะไม่มีอะไรทิ้ง
แย่งกันชุบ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 แม้แต่ผลแก่บางทีพี่เป็นเก็บไปเทเต็มเลย
อืม อ๋อ
ครับ
มันก็ได้เนาะ
ได้มันเปื่อยไปมันก็กินครับ ปลาน่ะครับ
ครับ โอ้โฮได้ประโยชน์นะอย่างงี้ผมต้องเอาไปเป็นไอเดียแล้วผมมีบ่อน้ำเยอะ
<laughs> ใช่ครับ <chuckles>
<chuckles> ก็เป็นข้อดีนะครับคือผักสาบนี่ต่อให้อ่าราคาตอนนี้มันอยู่ที่ร้อยยี่สิบต่อกิโลกรัมต่อให้ราคามันลงมาอีกสักนิดหน่อยก็ไม่เป็นผลกระทบเนาะเพราะปลูกครั้งเดียว
จ้ะ ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ ไม่อะไรเราก็ไม่ต้องลงทุนแล้วทีนี้ลงทุนแรงกับลงทุนดูแลนั่นแหละครับใช่
ครับ อืมแต่ละพื้นที่ก็ไม่เท่ากัน
อย่างอย่างนี้อายุอายุสามเดือนแล้วประมาณเนี้ยสามสี่เดือนแล้วก็ให้ใส่ปุ๋ยเดือนละสองครั้งลูก
ครับ สามสี่เดือน ครับผม ครับ
คิดง่ายๆ นับวันหวยออกก็ได้ วันที่หนึ่งฝั่งนี้กำหนึ่งฝั่งนี้กำหนึ่ง
ครับ ครับ
วันที่สิบห้าฝั่งนี้ฝั่งนู้นกำหนึ่งฝั่งนี้กำหนึ่งสลับใส่นะเป็นทำอย่างนี้นะเราเป็นจะสลับใส่ใส่ฝั่งนี้ ใส่ฝั่งนี้
<chuckles>
<chuckles> เทคนิคน้อยๆเล็กๆน้อยๆ
ต่อไปนี้วันหวยออกไม่ต้องนอนแล้วนะครับคือจะต้องมาใส่ปุ๋ยมันจะได้จำได้วันไหนหวยออกมาใส่เลย
<laughs> จะได้จำได้ แต่แปลงนี้รู้สึกว่าใส่เดือนละครั้ง
อ๋อ
เพราะว่างานค่อนข้างเยอะ
ครับ
จ้ะ
หลังๆมานี่มันกว้างเนาะครับ
กว้างครับ เราดูแลสองคน
แล้วเจ็ดไร่พี่เพน ทำแค่สองคนและส่วนมากก็จะทำแค่คนเดียวด้วยส่วนมาก
จ้ะ ไม่ทัน <laughs> ลูกน้องก็ขยันทั้งกรีดยาง
โอ้ลูกน้องก็งานเยอะอันนี้คือให้เห็นนะครับ
<chuckles> ครับ
พื้นที่โดยรอบในการทำงานนะครับของพี่เพนก็จะไม่ได้อะไรมากก็มีหญ้าคงหญ้าขึ้นตามปกติ
ใช่ ครับ
ก็ไม่ได้ว่าจะฉีดยงฉีดฆ่ายงฆ่าหญ้าอะไรก็ปล่อยให้เขาขึ้นไป
ไม่ฉีดเลยที่สวนใช้วิธีตัดอย่างเดียว
ครับ อืม
นะเป็นมองหาพืชหลาย ๆ พืชที่มันชอบร่มเงาครับกำลังมองหาอยู่หลาย
ครับ
ๆ พืชในใจ ว่าจะมาปลูกแซม จริง ๆ พวกนี้สามารถใส่พวกกระชายอะไรได้นะครับ
อืม
ใช่พวกกระชายใช่
อ๋อก็จะมาคิดเป็นโมเดล
ใช่เป็นกระชาย
ครับเผื่อได้เป็นต้นแบบให้คนที่ซื้อกิ่งพันธุ์เราไปได้มีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะครับพี่เพนเนาะ
ใช่ใช่ปลูกตามกอนะเป็นล่อพริกล่ออะไรไว้กินหมดละ <chuckles> เสียดายน้ำเวลาหน้าแล้ง
อืม เข้าท่าจริงๆครับตรงนี้
<chuckles> ได้กินได้กิน
นี่นะครับ
<chuckles>
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้พี่ๆนะครับ ได้ดูตลอดได้ดูเรื่อยๆสำหรับสวนผักสาบของน้าเพนนะครับ เป็นสวนต้นแบบที่ที่ให้ความรู้ด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นเป็นที่ที่เราจะมาช้อปปิ้งแล้วก็ไปหาเห็ดได้ด้วยโอ้หลายอย่างในในเขตนี้นะครับ
ครับ <laughs>
ถือว่าดีมากๆ ถ้าเข้ามาตรงนี้เล็กหน่อยก็จะมีมีกิจกรรมเกษตรอีกมากมายเกิดขึ้นในพื้นแผ่นดินแห่งนี้นะครับ
<chuckles> ครับ
ก็ฝากพี่ๆติดตามเพจของผักสาบเมืองสุรินทร์นะครับซึ่งเป็นเพจของน้าเพนเอง
ครับ
แล้วก็ TikTok ไงบ้างครับ TikTok
TikTok เพ็ญดวงฉ่ำครับ
เพนดวงฉ่ำ
ใช
นะครั่บ ชอบแบบไหนอยู่ Facebook หรือว่าดู TikTok หรือว่าดูในช่องทางไหนก็สามารถติดตามของน้าเพนดวงฉ่ำได้นะครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
อ่าครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้าเพนมากๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ครับน้าเพนครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ